สวัสดีครับพบปามาอีกแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
นี่วันนี้เราจะมาแกะการ์ด อะไรเนี่ย
วันพีช
วันพีชนึกไม่ออกเฉยอยู่ลืม
วันพีชยำยำช้างน้อยนะคะ
ช้างน้อยนี่
นี่
มันยังไม่ครบขายเก้าแบบ
เก้าแบบแสดงว่าเรามีแล้วทั้งหมด
เท่าไหร่อ่ะงงเลยเลยเออสิบเก้า
สิบเก้าปะ ใช่ไหม
ใช่ใช่สิบเก้า
สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดสิบเก้าเออ
มันมียี่สิบแปดอ่ะ สิบหกสิบแปดสิบเก้า สิบเก้าก็ขายอีกเก้าแบบเพราะมันมียี่สิบแปดแบบ
อือฮึ ใช่
นี่เราไปซื้อมาจาก สาขาเดียวมั้งรู้สึก
อันนี้มาจากไหนเนี่ยยำยำช้างน้อย
เหมือนว่านั้นแวะไปคลองวานเลยซื้อมาจากคลองวานสาขาคลองวาน
หรอ
ใช่
มา มาลองดู
เลยเหมามาหมดเลยที่คลองวานเพราะว่ามันห่างไกลบ้านเราเผื่อจะได้ตัวไม่ซ้ำในบ้านเรามันซ้ำหมดแล้วเราก็เลยไปเอามา
ใช่
แต่แต่แต่
ใบแรกที่ได้
ซ้ำ
จริงหนึ่ง
มีแล้วมีแล้ว
<laughs>
เอากอไว้ก่อน
ใบแรกก็ซ้ำเลยอ่ะ
ใช่ใช่ไม่เป็นไรนี่ขนาดมาจากห่างบ้านเราห่างบ้านเราฮึบ
ที่จริงคราวที่แล้วเราซื้อใกล้ๆบ้านเราก็น่าจะซื้อแถวนี้นะ
โอ้
เพราะมันจะเป็นของใหม่เข้ามาไง
อ๋อใช่เนาะลืมไปเราไม่ได้คิดตอนนั้นไง
เออ
ว้าวนี่ได้ตัวใหม่แล้วเหลือแปดแล้วเห็นว่า
เย้ ตัวใหม่เหรอ อ๋อ ยังไม่มี
นี่ไง L L ยังไม่มีเอ้ยโล ไอ้ตกลงตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ยลงไม่ถูก
อืม <laughs> เนี่ย ชื่ออะไรอ่ะ
อ่านไม่ออกโลเปล่า
ไม่รู้ ใครรู้ช่วยบอกเราหน่อย
ใช่เราเก็บอย่างเดียวขาเก็บอย่างเดียวไม่เคยรู้เลยเลย
มาซองที่สามแล้ว
ใบที่สามแล้วว้าวได้นี่แหละ ตัวเดิมเลยตัวเดิม
<laughs> ยังไม่มีไง
ใช่ยังไม่มี
ยังไม่มีไง ก็เอาไปเข้าชุดกับตัวอื่นด้วย
ใช่ใช่ เอาเข้าตัวอื่น เฮ้ย จะได้โลทั้งหมดเลยหรือเปล่ามาดูกัน
มันก็ไม่ใช่ปะ
เอา ตัวนี้ก็เหมือนจะยังไม่อ๋อมีแล้ว อ๋อมีแล้วนี่ไง
มีแล้ว อ๋อ
โอ้โห นี่แหละความ
มา
ความหวังยังไม่ดับศูนย์ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ไปซื้อเรื่อยๆถูก
นะ ชุดเก่ากินหมดยังคะยำยำ
ยางค่ะนี่ วางเป็นถังเลย อุ๊ย
ไหนได้ตัวอะไร
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอ๋อมีแล้ว
นี่
มีแล้ว
เออใช่
<laughs> มีแล้วมีแล้วเอาไว้กันเอาไว้กัน
ชีวิตมันเศร้า
บ้ามันเหลือแค่เก้าอีกแค่แปดตัวเองเดี๋ยวก็ต้องได้
แค่ยี่สิบแปดแบบก็ยังไม่ครบสักที
เออโอ้โหได้ซ้ำอีกเลยตัวเดิมเลยตัวเดิมเลย
แต่ชุดนี้ที่เขาบอกว่ามันซ้ำเยอะคือเยอะจริงๆนะ
ใช่เยอะเยอะ
นี่เราก็ซื้อมาเยอะแล้วนะ ยังไม่ครบเลยอะแค่ยี่สิบแปดแบบเอง
ถูก นี
จริงๆ
่ มีแล้ว
ว้า
ตอนแรกเราใช้สองเอาแล้วมันก็ไม่ได้ทีไงนี่ถ้าเราซื้อบนพื้นตั้งแต่ที่แรกอาจจะครบไปแล้วแหละ
อืม ใช่
ก็เหมือนว่าเราส่องส่องไปตอนหลังพอสั่งมันก็เจอส่องมันก็เจอมันก็เบื่อมันแบบอ้าย
เออ ขี้เกียจด้วยไง มันไปใช้ส่องมันใช้เวลานาน
เออเหมือนพอออกไปแล้วก็ไอ้ซ้ำแล้วซ้ำแล้วมันเหมือนต้องมานั่งดูไอ้ส่องมันใช้แป๊บเดียวแต่มาดูเอ้ยเทียบอ๋อมีแล้ว พอนานๆเขาเบื่อ
ใช่
ซื้อมาอย่างนี้ดีกว่า
นี
ลูฟี่อ๋อมีแล้ว
่ ซ้ำค่ะ
สามสาม ว้ายได้เพิ่มแค่อันเดียวซะละมั้ง
<laughs>
ไม่เป็นไรการ์ดเดี๋ยวเราเก็บไว้อนาคตได้
ไม่แต่จริงๆเราน่าจะซื้อเซเว่นแถวๆบ้านแล้วนะ เราไม่น่าไปซื้อไกล
เออ ลูฟี่อีกแล้ว
อือหือ
เดี๋ยววันหลังเราไปซื้อแถวบ้านหาแถวบ้านดีกว่า
เออ ก็แถวบ้านคราวที่แล้วเราก็ซื้อมาหมดแล้วไงเขาก็ต้องเอาของใหม่เข้ามา
พอเราซื้อมาหมดแล้วทีเนี้ย ของใหม่เข้ามาแน่
อืม
นี่ได้โซโลเพิ่ม
เย้ได้เพิ่มเหรอ
โอ้ยโซโลได้เพิ่มนี่ยังไม่มีจำได้คุณเห็นป่ะ
เออ
เฮ้ยสวยสวยสวย โอ
นี่นะคะ
้ อย่าต้องมีรอบต่อไปเพราะเราเหลือสามห่อแล้ว ยังขายเจ็ดใบ ดูซิดูซิ เฮ้ยอะไรวะอะไรวะอุ้ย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 นามิว่ะโอ้ยนามิมีแล้ว โอ้ โรบินมีแล้วเหมือนกัน
โรบินมีแล้ว
อีกสองห่อ
ตื่นเต้นหน่อยสิตื่นเต้น
โอ้โห ดูก่อนมันรู้อยู่แล้วไงก็ไม่ครบไงของมันหมด <laughs> อ่ามีแล้ว
ซ้ำด้วย
สามนี่ไง
ซ้ำกับที่ซื้อมารอบนี้ด้วย
ด้วยด้วยมาดูดีกว่าว่าซองนี้จะได้เปล่า ได้เพิ่มอีกสักใบก็ยังดี
ได้ไหม
ได้ไหมดูไหมดูดิ อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยคืออะไร
เฮ้ยเหมือนจะยังไม่ซ้ำเอ้ยยังไม่มีเว้ยจริงจริงจริง
จริงเหรอ ได้อะไรได้อะไรขอดูก่อนขอดูก่อน
นี่
เย
มาเชลเทคยังไม่มี
้ อ่า มาเชลใช่ไหม
ใช่มาใช่มาเชล
ใช่ไหม
มาเชลดีเทค
นี
นี่่เท่าไหร่เท่านี้
เย่เย่เย่เท่ากับรอบนี้เราได้เพิ่มมาสามแบบ
สามแบบโอ้ยโอเคเลยเนี่ยได้เพิ่มทั้งสาม
หนึ่งสองสามซื้อมากี่ห่อจ๊ะ
ซื้อกี่ห่อวะ อ๋อนับการ์ดเราก็ได้
เออ
เหมือนจะยาก
เออ จริง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามห่อ
สิบสามห่อได้มาสามแบบโอ้โห
ใช
ไม่ถึงครึ่งเลยนะ
่ โอ้โหจะถึงครึ่งเลยมันมีมั่งแล้วไม่เป็นไร
ซ้ำกระจัดกระจาย
ใช่เอ้ยแต่ถ้าเกิดลองนับตัวเองก็ได้เยอะอยู่นะห่อนี้หนึ่งสองสาม สามแบบสี่แบบ สี่แบบห้าแบบ หกแบบ เจ็ดแบบ
อืม
แปดแบบเก้าแบบนู
เออ
เออใช่ป่ะแพ็คเนี้ยมาสิบสามนี่ตั้งเก้าแบบที่ไม่ซ้ำแต่เผอิญไปซ้ำกับของเก่า
อืมอืมอืม
จบกัน จบข่าวจบข่าวแต่ไม่เป็นไร
อ่ะสรุปว่ารอบนี้เราได้ทั้งหมด
อีกสามแบบเป็น
เป็นยี่สิบสอง
เออเป็นยี่สิบสองไข่หกแบบใช่ไหม
ใช่ใช่
ไข่นะไข่หก
ยี่สิบสองขาดอีกหกก็เป็นยี่สิบแปดด้วย
หุ้ยแต่ตัวนี้สวยมากเลยอะ โซโลโคตรเท่อะ
อืม
รูปเท่มากเลย
สวยทุกตัว หนูว่า
แม่ตัวเออนี่ก็ก็โอเคแปลกดีแต่บางรูปเนี่ยมันมีซ้ำกับพวกงานของ
เออ อ๋อเออใช่ใช่ใช่
ไอติมวงไอติมวอลอะไรเงี้ยอย่างเงี้ย รูปเดียวกันเลย
รูปนี้ก็ซ้ำเนี่ย
นามิเหมือนจะไม่ซ้ำนะนามิจะคนละรูป
มีซ้ำกับแทททูไงรูปเนี้ย
อ๋อเหรอ
อืม
ไม่ไม่แต่ว่าหมายถึง
ก็รูปมันก็เดิมๆแหละ ซ้ำๆอืม
หมายถึงในรูปใบประกาศจับไง ที่เขาออกเป็นใบประกาศจับเหมือนกันผมรูปเดียวกันมันก็เลยดูคล้ายๆกันอย่างเงี้ยรูปเดิมเลยบิ๊กมัมก็เดิม
อือฮึ
แต่เนี้ยไม่เหมือนเนี่ยแต่โซโลตัวนี้สวยชอบตัวนี้มาเชลนี่ก็เหมือนเดิมนี่ก็เหมือน
อืม
นี่ก็เหมือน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 เออ
อ่ะ ใช่ อ่าให้เพื่อนๆกดติดตามช่องเราไว้นะคะ
ไปแหละ โอ้ใช่ใช่กดไว้เยอะๆนะจะได้ไม่พลาดการติดตามของเราอุ๊ยงง เราจะไม่พลาดการติดตามว่ายังไงก็ได้เอาไงก็ได้ให้เราเจอกันตลอดอ่ะ
อือฮึ
เพราะเดี๋ยวนี้อาจจะมีวิธีติ๊กแบบใหม่อะไรใหม่ที่เราไม่รู้ไงเทคโนโลยีไปเร็วเราพวกคนยุคเก่า
เออจ้ะ
อาจจะไม่ค่อยทัน
อือฮึ
เขาอาจจะมีการตั้งค่าในโทรศัพท์เลยแบบว่าสามารถอุ้ยเวลาปลาหมึกมาโผล่มาเรียกเรียกมาดูได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะบายเดี๋ยวเราไปกันครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย